สวัสดีค่ะ ดาด้าก็สวัสดีอีกรอบนะคะ หลังจากที่ผัดหมี่นะ เราก็จะมาทำขนมเข่งค่ะ คลิปนี้ก็ดองไว้หลายวันอีกแล้วนะคะ ดาด้าก็ซื้อกระทงขนมเข่งมานะคะ ก็เป็นใบตองแห้งแบบนี้ค่ะ ก็มีขายที่ร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ นี่ น้ำตาลก็เลือกที่นิ่มๆนะคะ วันนี้ดาด้าใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เนี่ยนิ่มๆแบบนี้เลย แป้งข้าวเหนียวนะคะ ดาด้าก็ใช้ตรานี้นะคะ ที่บ้านนิยมใช้ตรานี้นะคะสำหรับแป้งข้าวเหนียว หนึ่งกิโล มะพร้าวขูดขาว ถ้าขูดเองได้ก็ดีจะได้สวยๆนะคะ อันนี้ดาด้าแบบใช้เครื่องขูดอะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าขูดมือก็จะสวยกว่านะคะ กะทินะคะ นี่ ก็สัดส่วนเท่ากันนะคะ กับแป้งนะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน หนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะ มาค่ะ เราจะมาขยำน้ำตาลกับแป้งข้าวเหนียวก่อนนะคะ แป้งท่านจะใช้ตราอะไรก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แป้งใส่ลงไปในกระมังของเราก่อนเลยนะคะ กระมังน่าจะเล็กไปนะคะ <laughs> อืม แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราได้ใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีเลยวันนี้นะ กระมังอันนั้นมันเล็กไปนะคะ ดาด้าก็เลยเปลี่ยนนะคะ เราจะขยำน้ำตาลของเรากับแป้งก่อนนะคะ ก็ขยำให้ร่วนๆ ให้แบบว่าแป้งกับน้ำตาลเข้ากันนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ ก็ขยำไปเรื่อยๆ เท่าที่เราจะขยำได้นั่นแหละค่ะ อันนี้ทั้งหัวทั้งหางเลยนะคะ กะทิที่ดาด้าคั้นมาเนี่ยค่อยๆหยอดลงไปนะคะ สูตรที่ไม่ใส่กะทิเนี่ยค่ะ ก็ดาด้าเคยทำลงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ วันนี้ใส่กะทิแป้งก็จะนุ่มๆ แล้วก็จะมันๆหอมๆ เราทานเองด้วยอร่อยด้วยนะคะ จริงๆทำทานเองถ้าไม่ใส่ถุงมือก็จะสะดวกนะ เราก็ค่อยๆหยอดกะทิของเราลงไปค่อยๆขยำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ น้ำตาลพยายามเลือกน้ำตาลแท้ๆที่ไม่ผสมนะคะ ก็จะอร่อยนะ จะดูว่านิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะโอเคเลยน้ำตาลนิ่มๆนะ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ น้ำตาลปี๊บได้หมดเลยนะคะ หัวกะทิหรือว่ากะทิเนี่ยที่เราคั้นเองก็จะหอมอร่อยด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้แล้ว มะพร้าวขูดขาวนะคะ ก็คือมะพร้าวไม่อ่อนจนเกินไปไม่แก่จนเกินไปนะคะ อันนี้ที่บ้านดาด้าขูดเครื่องนะคะ ถ้าเราใช้ไอตัวขูดเล็บแมวเนี่ยเขาก็จะสวยนะคะ แต่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็ขยำด้วยกันเนี่ยค่ะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ เราทำขนมทำอาหารทานเองเนี่ยก็เรามีความสุขที่เราได้ทำแล้วก็ทำเองอร่อยเองด้วยค่ะทุกคน เสร็จแล้วดาด้าจะพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดกันนะคะ เราจะมาหยอดใส่กระทงนึ่งกัน กระทงก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีพวกฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อันเนี้ยใช้ทาน้ำมันก็ใช้แบบดาด้าก็ได้ ดาด้าใช้ใบเตยหอมนะคะ ก็มาทาในกระทงของเรานะ ไม่มีใบเตยก็ใช้ใบตองก็ได้ค่ะ ฉีกฉีกฉีกนะ หรือว่าพู่กันเล็กๆก็ได้ค่ะ ดาด้าวันนี้จะใส่ไส้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นไส้ของขนมหัวล้านที่เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวดาด้าค่อยแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะ ขนมหัวล้านกับขนมเทียนเนี่ยก็มีทั้งไส้หวานไส้เค็มนะคะ เป็นไส้เดียวกันนะ ดาด้าจะใส่ไส้ด้วยบางส่วนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา หยอดตัวขนมใส่ในกระทงของเรากันเลยนะคะ กระทงอันนี้ก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขนาด ไม่ไม่ถึงกับเล็กมากนะคะ ดาด้าจะใช้เวลาในการนึ่ง โดยประมาณก็สักครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้นะ ขนมเข่งนะคะ ก็มีทั้งแบบแข็งและก็แบบนิ่ม ท่านที่ชอบแบบแข็งๆนะ สีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ก็เวลาละลายแป้งก็ใส่น้ำน้อยหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลคั่วนะคะ ให้มีสีน้ำตาลหน่อยนึงเนาะ อ่า สีก็จะเข้มหอมนะคะ แล้วก็ ตัวขนมก็จะแข็งดีด้วยนะคะ อ่า แบบนั้นดาด้าก็ อ่า หลังจากไหว้เสร็จก็นำมาทอดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่อันเนี้ยเรา เราทานได้เลย เราใส่มะพร้าวแล้วก็จะหอมด้วยนะคะ ก็ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆนะคะ ใบตองถ้าเกิดว่า อ่า ท่านที่มีใบตองใบกล้วยเองที่บ้านนะ ก็กลัดกระทงเองก็ได้นะคะ ทำเองก็ได้นะ อันนี้ดาด้าเน้นความสะดวกนะคะ ไส้นะคะ ถ้าท่านไหนจะใส่ก็หยอดใส่ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวดาด้าก็แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับวิธีผัดไส้นะ ก็ไส้เดียวกับขนมหัวล้านนึ่งนะคะ อันนี้เป็นไส้หวานนะคะ นี่ค่ะ ก็ค่อยๆหยอดไปนะคะ ดาด้าไม่อยากให้ล้นมากนะคะ ก็เลยจะหยอดแค่ ปริ่มๆนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ นึ่งเนี่ยไฟให้สม่ำเสมอนะคะ ไฟกลางๆ แต่ว่าจะให้น้ำเดือดสม่ำเสมอตลอดเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ ขนมของเรา หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดาด้าจะจิ้มสีนิดนึงนะคะ สำหรับที่ไม่ได้ใส่ไส้นะ อ่า เข่งที่ใส่ไส้ดาด้าก็ไม่ได้ อ่า ใส่สีนะคะ ก็ทำเองเราก็จะจำได้นะคะว่ากระทงไหนนะที่เราใส่ไส้เอาไว้นะคะ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ง่ายมากนะ แป้งหนึ่งน้ำตาลหนึ่งนะคะ กะทิหนึ่งนะคะ ทำขายได้เลย นี่เป็นสูตรที่ทำขายเลยที่ดาด้ากำลังบอกนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะ ท่านที่ชอบแข็งๆก็ อ่า ไม่ อ่า ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการให้แดงจัดก็น้ำตาลไปคั่วก่อนนะคะ สูตรที่ไม่ใส่กะทินะคะ ดาด้าแปะลิงก์ไว้ให้ เพราะว่าทำทุกปีเลยค่ะ อ่า ลงคลิปไปทุกปีเลยนะคะ อันนี้ใส่กะทิใส่มะพร้าวอ่อนนะ จะนิ่มๆหอมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นิ่มมาก เย็นแล้วก็ยังนิ่มนะ แต่จะเก็บได้น้อยกว่าที่แบบไม่ใส่กะทินะคะ สูตรนี้ทำทานก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ